เลข้าวกันนะครับน้องยิงออมตอนนี้เนี่ยธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6
ค่ะ
รอบ 28 กรกฎาคมนะครับอยู่ในพื้นที่จังหวัดชุมพรตั้งแต่วันที่ 14 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับแล้วก็โดยท่านวิสาภูลที่รัฐผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับเป็นประธานเนี่ยนำธงตราสัญลักษณ์นะครับพร้อมด้วยภาคส่วนต่างๆรวมจัดขบวนเดินวิ่งปั่นนะครับตราธงสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติพระเจ้าอยู่หัวนะครับในโอกาสพระพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6 รอบ 28 กรกฎาคม โดยเริ่มจากสาย8และก็สาย9นี่มารวมที่ชุมพรนะสาย9คือมาจากฝั่งอันดามันใช่ไหมสาย8นี่ฝั่งอ่าวไทยเรานะครับ
อืม
ก็สองฝั่งเลยไปรวมที่จังหวัดชุมพรผ่านอำเภอท่าแซะอำเภอปะทิวก่อนจะทำพิธีมอบธงให้แก่นายทุ่มคิดจันทมฤกผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่จุดตรงมอบธงตราสัญลักษณ์องค์การบริหารส่วนตำบลชัยรัตน์อำเภอบางสะพานน้อยจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ตอนนี้เข้าประจวบคีรีขันธ์ไปแล้วครับ
นั่นแหละค่ะแล้วก็กิจกรรมนี้ค่ะก็ได้เปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศนี่แหละค่ะคนไทยทั้งแมทนี่แหละมีส่วนร่วมในการแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะโดยเริ่มต้นจากจังหวัดชายแดนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้เสด็จพระราชดำเนินไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจเมื่อครั้งที่ท่านดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทั้งแมท10จังหวัดต้นทาง
นะครับ10 จังหวัดต้นทางนะครับรวมถึงภาคใต้เราเนี่ยก็มี2เส้นทางนะครับก็คือจากจังหวัดยะลานะครับแล้วก็จากจังหวัดสตูลนั่นเองนะครับสาย8และก็สาย9นะครับแล้วก็มารวมกันอยู่ที่จังหวัดชุมพรเรียบร้อยแล้วเขาส่งต่อให้กับจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
ค่ะ นะคะแล้วก็เดี๋ยวเราก็รอติดตามตอนที่ไปร่วมกันที่กรุงเทพมหานครอีกทีนึงนะ
ครับ